สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 12 เมษายน 68 ครับผม ก็ <coughs> พระอาจารย์เพิ่นนิมนต์พระลงครับ จะได้สรงน้ำ สรงน้ำพระ สรงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่า
ท่านใดที่พอจะมีเวลา ท่านใดไม่มีเวลาก็ไม่ว่ากันนะครับ
ผมก็ได้ซอยหามพระเพิ่นลงมาว่างั้น
เคยล้างประจำ เราจัดล้างกันเองนะครับ
ก็สิได้สรงน้ำพระอาจารย์ครับ สรงน้ำพระแล้วไปสรงอาจารย์
แม่ที่สิได้ไปเดินธุดงค์
บ่เอาขันมา บ่ได้เอาขัน
เอาขันมา มาตักน้ำตัวก่อน ตักเอาน้ำ เดียวกันมันจะไปค่อยกัน
มององค์เดียวโลดเนาะ มององค์เดียวโลด มื้อนี้มององค์เดียวโลด มื้อแลงยังมองหลายองค์
มึงไปเอาขันมาให้กูแหน่จักใบหน่อยๆ
ขันยัง
ขันคนข้างหลังให้นะ ว่าคนน้อย ไปไง
อันนี้เป็นพิธีสรงน้ำพระของคนไทยเราเนาะ คนโบราณ
ตอนบ่าย เดี๋ยวสิมีซองให้อยู่ ของกองทุน มาเด้อ มาเด้อ ผู้เฒ่า
โอ้ย ผู้เฒ่ามา
60 ปีขึ้นไป ตอนบ่าย
50 บ่มีบ่ผู้ซอย
ผู้สูงอายุ
เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อย่าบันทึกหลาย ยาว ยาวเกินไป โทรศัพท์สิเต็มแม่ง นี่คือพิธีสรงน้ำพระของคนไทยครับ วันสงกรานต์นะครับเนาะ ก็น่าจะมีกันทุกวันนะครับเนาะ ว่าแต่วัดบ้านใดบ้านใดก็สงกรานต์ปีนี้ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทยครับ